นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่หนองบัวลำพูนะครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยนะครับพยายามที่จะเข้าไปปิดล้อมตามหาตัวชายคนหนึ่งอายุ 38 ปีเขาเป็นอดีตทหารเกณฑ์เนื่องจากว่าเขามีอาการคลุ้มคลั่งครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้นำหมู่บ้านหลังจากที่เรื่องเหมือนจะจบแต่ปรากฏเจ้าตัวเอาปืนมายิงจนมีคนได้รับบาดเจ็บ2คนการไล่ล่าตัวชายคนนี้ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องย้อนไปดูเหตุช่วงของการเกิดเหตุเริ่มต้นหน่อยนะครับ
หลังนี้ครับหลังเขียว
แล้วบัดนี้อีกชุดหนึ่งเนี่ย
วิ่งเข้าละโคงปะ
ระยะนี้มันได้ยินถ้าอยู่หุ่นมันบ่ได้ยินอยู่นี่มันมีโอกาสได้ออกมาตอบโต้อยู่นี่
ผมก็ว่าอยู่
ลงมาคุยกันได้บ่มนตรี คุยกับอ้ายได้บ่
คุณผู้ชมครับนี่คือช่วงของการเจรจานะครับเป็นช่วงวินาทีระทึกที่ฝ่ายปกครองตำรวจในพื้นที่เข้าไปเจรจาขอให้คนที่อยู่ในบ้านชื่อว่ามนตรีเนี่ยออกมาพูดคุยกันเจ้าตัวอยู่ในบ้านแล้วก็มีอาวุธปืนด้วยตำรวจได้รับแจ้งครับมีชายคลุมคลั่งใช้ปืนยิงสารวัตรกำนันและรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูได้รับบาดเจ็บที่บ้านห้วยหามต่างตำบลป่าไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูทางด้านของพันตำรวจเอกกฤษปัตตลารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูก็ไปพร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนของสภ.หนองบัวลำพูนะครับมีตำรวจ191กระจายกำลังปิดล้อมบ้านไม้2ชั้นเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุก็คือนายมนตรีอายุ38ปีเป็นอดีตทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพเรือพื้นที่จังหวัดชลบุรีแม่ของคนก่อเหตุเล่าให้ฟังลูกของฉันเนี่ยกินเหล้าครับกินตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นแล้วเวลาที่กินเหล้าเนี่ยเมาเสร็จมักจะชอบร้องเอะอะโวยวายแล้วก็บุตรชายของตนเองก็มีประวัติก็คือเสพยาเสพติดนะครับผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านห้วยหามต่างก็เดินทางมาที่บ้านบอกให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยสงบสติอารมณ์ตามคลิปนี้เลยนะครับไม่ให้ร้องเอะอะโวยวายรบกวนเพื่อนบ้านหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็คือมนตรีรับปากจะหยุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกคนก็จะเดินทางกลับปรากฏว่าจังหวะนั้นนายมนตรีคนนี้เดินขึ้นบ้านไปหยิบปืน.22 ยิงสวนใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่กระสุนไปโดนนายอิทธิพลเทียนคำอายุ 55 ปีซึ่งเป็นสารวัตรกำนันตำบลป่าไม้งามกระสุนโดนนะครับเข้าที่บริเวณด้านหลังต้นขาด้านซ้ายได้รับบาดเจ็บก็คือกระสุนเนี่ยฝังในครับก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองบัวลำพูผู้นำชุมชนก็มีการสับเปลี่ยนกันพูดคุยผ่านหอกระจายเสียงเกลี้ยกล่อมให้มนตรีออกมามอบตัวแต่มนตรีก็ใช้ปืนเนี่ยยิงสวนออกมาเป็นระยะระยะนี่เหตุการณ์มันกดดันมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ทุกคนก็พยายามอยากจะให้มนตรีคนนี้ออกมาให้ได้ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูครับเจรจาต่อรองให้ออกมามอบตัวแต่กลับถูกปืนเนี่ยยิงสวนกลับมากระสุนโดนเขาที่บริเวณน่องด้านขวาแล้วก็เคราะห์ดีกระสุนเนี่ยโดนถากๆมีเลือดออกเป็นรอยช้ำเจ้าหน้าที่ตอนนี้ประสานไปที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำพูหน่วยกู้ภัยนำรถโมบายครับมาเปิดไฟส่องสว่างไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุกดดันให้ออกมามอบตัวแล้วก็ได้ยินเสียงปืนออกมาเป็นระยะระยะคุณผู้ชมบอกว่าแบบนี้น่ากลัวนะ มีปืนอยู่ในบ้านมีปืนอยู่กับตัวด้วยนี่ฮะในขณะที่คนเป็นแม่บอกว่าพฤติกรรมของลูกชายก็คือร้องเอะอะโวยวายบอกจะมีคนมาทำร้ายมีคนมาฆ่ามีลักษณะแบบนี้มา 2-3 วันแล้วก่อนหน้านี้เคยพาลูกชายไปทำการตรวจรักษาอาการป่วยทางจิตที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูแพทย์ตรวจแล้วเห็นว่ายังพูดคุยรู้เรื่องอาการยังไม่รุนแรงให้กลับมาบ้านมนตรีเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กนะครับหลังจากปลดประจำการทหารเกณฑ์มาก็มาช่วยพ่อแม่ทำงานเป็นอย่างดีเป็นคนทำมาหากินยิงนกตกปลานี่แหละครับตอนหลังก็ไปรับจ้างขึ้นอ้อยหลังจากนั้นประมาณ2ปีมีอาการเหมือนคนอารมณ์ร้ายโวยวายชอบดื่มเหล้าเมาเป็นประจำฟังเสียงคนเป็นแม่นะครับ
มื้อนี้เลากินเหล้าบ่ครับมื้อนี้
กินจ้ากิน
โอ้กินแต่จักโมงครับ
กินแต่ยามมื้อเช้า
โอ้ครับ
กินเหล้าขาวคู่มื้อนะครับ
กินเหล้า
กินเหล้าขาวซุมื้อจ้า
เหล้าขาวคู่มื้อครับ
แล้วเลาเคยทำร้ายแม่บ่ยามเมา
บ่เคยทำลายจ้ะคนอื่นก็บ่เคยทำลายเพียงแต่ฮ้องอยู่บ้านฮ้องให้คนรับกวนให้คน ฮ้องคนอยากไล่ซื่อๆนี่นะแต่ว่าฮ้องก็บ่เกิน
ถึงวัดโพชัยใช่ไหมครับ
30นาทีล่ะคันย่างโดนคันนั่งนั่นก็บ่พอ10กว่านาทีคือจังซี่ล่ะบ่ฮ้องโดน
แล้วยาเสพติดอย่างอื่นนี่เพิ่นได้ใช้บ่ครับ
เคยสูบจ้าเคยสูบแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายก็บ่เห็นดอกแต่ว่าแกเคยสูบมาแต่โดนเคยเสพนะเคยเสพยา
เห็นบ่ แต่ว่า หลักๆคือเมาเหล้า
ก็คือกินเหล้าอย่างเดียวเนาะเป็นหลักเนาะ
จ้า
หลักเมาเหล้า
กินเหล้าอย่างเดียว
จันทร์
ครับ
อันนี้ในมุมของคนเป็นแม่เนาะเขาบอกว่าก็กินเหล้าอย่างเดียวแต่ว่าเคยเสพยาก็เคยเห็นแหละแต่ว่าหลังๆมาไม่เห็นนะเอะอะโวยวายครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเงียบลงนี่แหละครับปืนที่ใช้ยิงใส่เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นปืนที่เขาเอาไปยิงนกตกปลานี่แหละครับแต่ว่าปืนลูกกรดเนี่ยเป็นของตนเองคืออยู่ที่นาเลี้ยงวัวเอาไว้20กว่าตัวก็เลยขออนุญาตไปซื้อปืนมาไว้ป้องกันทรัพย์สินแล้วก็เก็บไว้ในบ้านแต่สุดท้ายลูกเอามายิงข่มขู่จนมีคนได้รับบาดเจ็บไปดูความคืบหน้าล่าสุดกันหน่อยนะครับเมื่อประมาณ2ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเราโทรสอบถามกับทางผู้สื่อข่าวช่อง8ที่หนองบัวลำพูบอกเจ้าหน้าที่กำลังกดดันแล้วก็ติดตามอย่างเต็มที่คนก่อเหตุหลบหนีเข้าไปที่ป่าอ้อยแล้วก็นาข้าวด้านหลังบ้านเช้านี้ครับนี่คือความคืบหน้านะครับเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังการเร่งตามหาตัวในมนตรีผู้ก่อเหตุอย่างเต็มที่แล้วก็ทราบว่าหนีออกจากบ้านเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณตี 2หลบหนีออกไปทางทุ่งนาหลังบ้านจุดนี้มันเป็นนาข้าวเป็นป่าอ้อยด้วยบ้านของนายมนตรีเนี่ยเป็นบ้านหลังสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยหนีออกไปง่ายมากนะครับจากการสอบถามทราบว่าหลบหนีไปพร้อมกับปืนนี่แหละครับทางผู้กำกับบอกว่ามีการยิงสวนเจ้าหน้าที่มาเนี่ย3 นัดในช่วงเช้าตอนนี้น่าจะยังอยู่ในป่าอยู่ในนาแบบนี้อยู่ส่วนปืนที่ติดตัวน่าจะเหลืออยู่1กระบอกเป็นปืนแก๊ปด้วยส่วนปืน.22เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้แล้วนะครับ ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูลงมาสั่งการไล่ล่าติดตามตัวคนร้ายก็ทางด้านของพลตำรวจตรีไกรสมุทรทาโบราณท่านบอกเดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะครับซึ่งกำชับเจ้าหน้าที่ให้ใช้ความระมัดระวังตอนนี้ต้องสวมเสื้อเกราะกันทุกนายจริงๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้การปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปตามยุทธวิธีและก็ตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยเดี๋ยวมีความคืบหน้านะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเจอตัวหรือว่าจับตัวของมนตรีได้แล้วจะรายงานให้ทราบทันทีนะครับ